เกือบหลุดเกือบหลุด
Face in your face. What the hell is going on down there?
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าสุชีวิตติดทะเลนะคะเนี่ยวันนี้คลื่นแรงลมแรงนะคะท่านผู้ชมคลื่นใต้น้ำแรงมากโอ้โหโหคลื่นสูงมากอ่ะเออมาอีกลูกแล้วปะทะเฮ้ยเออว้าโอ้
รับไม่หยุดเอ้า
โอ้ย
ดินอยู่ได้ดินไม่หยุด
ปลาใบขนุนตัวโต
ดินไม่หยุด
เห็นได้บอกโดดติ้งตั้งติ้งตั้งเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมโอ้ดิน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 นี่
เอ้า
นี่นะท่านผู้ชมมาอีกเป็นระยะระยะนะคะมาไม่หยุดนะคะท่านผู้ชมบดกันมือเป็นระวิงเลยนะเกือบเต็มหลัวแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง
หนักขามออกไปขามออกไป
อันนี้เป็นปลานกกระยางนะท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่นทางนู้นดิตุ๊กตักตุ๊กตัก
เวลาไอ้เหลี่ยมเวลาไอ้แหลม
เออ
ไอ้เหลี่ยม
ที่ละมีพูด แค่เข้าใกล้แหก
เออโอ้โหขนุนบ้านนู้นหมานขนุนอุ้ยปลากระบอก
อย่าหัวเจ๊เดี๋ยวมันกระโดด
หูหูหูอุ้ยชนขาก็มีเนี่ย
อุ้ย
นี่นี่นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมปลากระบอกสดสดโอ้โหสวยมากเกล็ดเงาแวบ
ถือตีได้มั่งถือตีได้มั่งขุด
เมื่อคืนนี้น้าเขาบอกเต็มเข่งไอ้บอกข้าวเต็มเข่งนี่
ขุดเอ้า
ถัดมาเป็นตับเต่าเห็นไหมโอ้โห
ลัด
ปลากระบอกแหมนี่หลังประสุก็มีตับเต่านู้นทางนู้นก็บอก โอ้โห
ไหนมัน มันหลุดเดี๋ยวเราเรา เก็บหลุดแล้วเดี๋ยวมาพันก็ไม่เป็นไร แก้ได้เอาตรงนี่
ปลากระบอกเข้าเต็มเลยนะท่านผู้ชม รอบนี้จะเป็นปลากระบอกแล้วก็เป็นปลาใบขนุนนะคะเข้าเยอะมาก นี่มาอีกแล้วโอ้โห ไอ้หนุนอ่ายังมีปลาเห็ดคนนิดหน่อย ในระหว่างที่ป้าสุเดินตามนี่
เก็บเก็บเก็บขึ้นไหนนะ
ปลากระบอกนี่เดินชนขาป้าสุตุ้งตั้งตุ้งตั้งเต็มไปหมดเลยนะคะท่านผู้ชม
เก็บขึ้นก็ได้มาสองคนน่ะ ไปหาลุงผมเงียบเลย
นี่นะ
ไอ้มองไปไหนก็ไปหมดเนี่ย
แต่ว่ามันก็มี
ไม่มีหนูทำไงอ่ะ ทำไงมันได้
คือปลาเข้าเยอะมากทั้งฝูง
นี่จะต้อง
คือว่าถ้าหลุดจากชั้นแรกอ่ะจะไปปะทะ ปลาจะไปติดอวนที่ชั้นที่สองนะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้คุณอาเขาล้อมสองชั้นนะคะ
เดี๋ยวไป
นี่
ทำทำอะไรไม่ได้นะ
มันทำอะไร ต้องสองชั้นแล้วโอ้โห สวยมาก โอ้โห
เราเราเรายังเอามันไม่ได้
คือเขาจะไวมากนะคะท่านผู้ชม
ไปทำตีนเลย
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยโอ้ย ทั้งฝูง
ไหนเลยขับไหนนะ ขับขี่มอนะ
นี่นี่นี่ โดดหนีโอ้ยถ่ายไม่ทัน ยังอยู่ในวงยังอยู่ในวง ติดแล้วมั้ง กล้องจับไม่ทันนะท่านผู้ชมตะกี้ปลาไปขนุนโดดตุ้มเลยนะ ไปติดอยู่ข้างหลังคุณอาเขานั่น คลื่นตรงนี้ก็เริ่มแรงนะคะท่านผู้ชม กำลังงมปลาอยู่นะ โอ้ คือน้องเขาเหยียบ ปลาใบขนุนเอาไว้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ให้น้าผู้ชายเขาลงไปงมขึ้นมาส่วนในมือป้าสุนี่ยังกำปลากระบอกอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่นะ
ไปขอบมันหายนี่น้อยเอง ขอบขอบมันหายบ้านตัวได้ไหม ถามตัวได้
แล้วสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe และป้าสุจะพามาดูวิถีชีวิตชาวประมงแบบนี้อีกนะคะ มาดูพี่ๆนะนะเขาลากอวนหาปลาทะเล นี่นะคะ เป็นปลาทะเลสดๆ เราอยู่กับทะเลเราก็จะพึ่งพาธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม เนี่ย